ไม่มีเรื่องไหนสำคัญกับเรื่อง trust อีกแล้ว แล้วก็คือเก่งบวกดี แล้วก็ต้องบวกกับความเข้าใจ ถึงจะทำให้เกิด trust ได้ ผมเป็นนักการเมืองใช่ไหมผมมาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งอะถ้าผมสามารถเป็นไอดอลให้ให้เด็กคนหนึ่งได้ หัวข้อไม่มีเรื่องไหนสำคัญกับเรื่อง trust อีกแล้ว คือผมก็ทำอาชีพมาหลายอาชีพนะ ตั้งแต่เป็นอาจารย์ เป็นนักการเมืองรัฐมนตรี เป็น ซี อี โอ แล้วก็เป็นผู้ว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับความไว้วางใจอีกแล้ว ในการทำงานในการทำทุกอย่าง นั่นก็เป็นเรื่องที่ที่ดีครับ แล้วผมเชื่อว่า trust เนี่ยมันคือใบอนุญาตในการเป็นผู้นำเนาะคือ license to lead ถ้าไม่มี trust เนี่ยยากที่เราจะทำงานต่างๆ แล้วก็คือเก่งบวกดี แล้วก็ต้องบวกกับความเข้าใจ ถึงจะทำให้เกิด trust ได้ เก่งก็ดีเท่านั้น แต่ต้อง empathy ต้องเข้าใจว่าความต้องการของคน เป็นผู้ว่ามันก็งานมันเยอะนะเฮ้ยไปพูดที่งานหนึ่งเมื่อตั้งปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้แล้วมีเด็กคนหนึ่งแปดอายุสักแปดเก้าขวบมันมากอดผมเลย ขึ้นไปกอดขาบอกโอ้คุณลุงคุณลุงเป็นไอดอลของผม ก็เดินก็เดินตามเกาะอย่างนี้นะโหคือลูกผมไม่เคยเกาะผมขนาดนี้นะแบบน่ารักดีอ่ะก็รักบอกลุงลุงลุงเป็นไอดอลผมเฮ้ยแต่คำพูดนี่มันก็มีผลนะคือมันทำให้รู้สึกว่าภาระของเรานี่มันใหญ่นะคือผมเป็นนักการเมืองใช่ไหมผมมาจากระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งอ่ะถ้าผมสามารถเป็นไอดอลให้ให้เด็กคนหนึ่งได้ ผมว่าเขาจะมีความไว้ใจในระบบมากขึ้น เพราะเรามาจากระบอบประชาธิปไตยถูกไหมถ้าเขาสามารถมีไอดอลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะส่งผลไปถึงความเชื่อมั่นในระบบซึ่งนี่มันสำคัญกับตัวคนนะวันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเออจริงแล้วผมก็พูดกับทางสภานะว่า งานของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นบริหารเมืองหรือดูแลเมืองผมว่างานของเรามันมันสำคัญนะคือมันต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบประชาธิปไตยด้วย ว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยยังทำงานได้เพราะฉะนั้นผมว่าความเชื่อมั่นในระบอบในหลักการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลย ตัวตนเนี่ยเรื่องเล็กว่าตัวตนเดี๋ยวเราก็ไปถูกไหมทำไงให้รู้สึกว่าระบอบมันไปได้ ความเชื่อมั่นอยู่ที่ระบอบว่าสุดท้ายถึงแม้เราไปไอ้ความที่เราทำยังอยู่ไม่เกี่ยวกับตัวคน อันนี้หัวใจเลยผมว่าหน้าที่ของของผู้บริหารนักการเมืองต่างๆเนี่ยไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองนะแต่สร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบโดยภาพรวม เพราะตัวเราเองเดี๋ยวเราก็ไปทำไงให้คนเชื่อมั่นในระบอบว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์นะมันเป็นระบบที่ดีที่สุด อาจจะไม่ได้อาจจะเลวน้อยที่สุด แต่ต้องทำตรงนั้นแหละผมว่านั้นหัวใจคือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบอบ เพื่อให้คนยังมีศรัทธาแล้วก็ยังมีความหวังกับเมืองเมืองนี้และก็ประเทศนี้ต่อไป